เรากำลัง เรียนรู้กำลัง ฝึก การทำความเพียร เรื่องผลของการทำความเพียร เราก็เอาไว้ก่อน มีความเชื่อว่า ถ้าเราสร้างเหตุปัจจัย ให้ถูกต้องให้ครบถ้วนแล้ว ผลย่อมตามมา สิ่งที่เรากำลังฝึก คือการฝึกให้ ป้องกันจิตใจ ดูแลจิตใจ รักษาจิตใจ ไม่ให้สิ่งเศร้าหมองไม่ให้กิเลส เข้ามาครอบงำ ทุกข์เกิดเพราะกิเลส ฉะนั้นเราต้องศึกษา ต้องฝึก ปรือในการป้องกันไม่ให้กิเลสเกิดขึ้น ฝึกอย่างไรในภาคปฏิบัติจะทำยังไงจึงสามารถ ป้องกัน จิตใจเราได้ ก็ให้จิตมีวินัย ให้จิตอยู่ในอวาท เราน้อมจิต ไปอยู่กับ อารมณ์กรรมฐานเช่นลมหายใจเข้าลมหายใจออก งาน ของเรา ก็คือให้ จิตพอใจ กับลมหายใจ ยอมอยู่กับลมหายใจ เลือกที่จะอยู่กับลมหายใจอย่างต่อเนื่อง ซึ่งมีผลว่า กิเลส เฉพาะ กิเลสกลุ่มนิวรณ์ ไม่สามารถ เข้ามาครอบงำจิตเราได้ นี่คืองาน ที่เรากำลังทำอยู่ เราจะสร้างความสัมพันธ์ ระหว่างจิต ผู้รู้ กับ อารมณ์กรรมฐานสิ่งกำหนดเครื่องระลึกของสติ เครื่องรู้ของจิตที่จะสร้างความสัมพันธ์ ระหว่างจิตตัวรู้กับสิ่งรู้ อย่างไร กิเลส จะเกิดไม่ได้ นี่คือวิชาชีวิต ที่มีความสำคัญยิ่ง และนอกจากการภาวนา ความสามารถทักษะอย่างนี้ไม่มีทางจะเกิดขึ้นได้ โดยการภาวนาเท่านั้น ที่กิเลสมัน ว่องไวเหลือเกิน มันลักแหลมมัน กระล่อนมัน สามารถ สอดแทรกเข้ามาในจิตใจเราได้ตลอดเวลา วิชาป้องกันของเรา ยังไม่พร้อม เราต้องฝึกใน วิชาที่สองวิชา ระงับ วิชาปล่อยวาง นิวรณ์ นั้นถ้านิวรณ์เกิดขึ้นแล้ว ต้องท้อแท้ ไม่ต้องเสียใจมากเพราะเป็นโอกาส ที่เราจะ พัฒนาตน ที่จะฝึก ในการหากุศโลบาย ระงับปล่อยวาง นิวรณ์นั้น ให้ได้ <coughs> จิตกำลังเพลินอยู่ กับเรื่องใดเรื่องหนึ่ง <coughs> อยากคิดคิดแล้ว สบาย <coughs> เรื่องเอาเรื่อง ที่เราไม่พอใจเรื่องสิ่งแวดล้อมเรื่องบุคคลเรื่องตัวเอง เอาความคิดในทางลบมาคิดปรุงแต่ง นี้เรียกว่าเป็นนิวรณ์ ความง่วงเหงาหาวนอน ความ <coughs> รู้สึกเบลอเบลอ เคลิ้มเคลิ้ม ความรู้สึกหนัก ความรู้สึกขี้เกียจขี้คร้าน นี่เป็นมลทินของจิต เป็นกิเลสที่ไม่ได้อยู่ตลอดมันจรเข้ามา เพราะความประมาทเพราะการขาดสติ แต่เมื่อเกิดขึ้นแล้ว เป็นงาน นี่คือการปฏิบัติ ของเรา ทำยังไง เราจึงจะได้ชนะ ทำยังไงเราจึงจะได้พ้น งานนี้มีประโยชน์มาก ทำให้เราฉลาดในอารมณ์ ความฟุ้งซ่านจิต วิ่งไปโน่นวิ่งไปนี่ วิ่งไปทำไมก็ไม่รู้ เจ้าตัวก็ไม่รู้ เราก็ฝึกในการ ปล่อยวาง จิตฟุ้งซ่านเนี่ยไม่ต้องเก็บกด รู้รู้รู้อยู่ในความฟุ้งซ่าน เหมือนดูหนัง เหมือนดูละคร น้ำเน่า รู้รู้ไม่ยินดีกับมันไม่ยินร้ายกับมันรู้รู้มันก็จบของมันเอง เพราะความฟุ้งซ่าน กับตัวรู้ มันอยู่ด้วยกันไม่ได้พอตั้งตัวรู้ ความฟุ้งซ่านก็ดับไป ความลังเลสงสัย ว่าเอาไว้ก่อน ลองทำไปก่อน คอยสรุปคอยทบทวนทีหลังนี่ไม่ใช่เวลา ให้รู้จักกาลเทศะ นั้นจิตเกิดนิวรณ์ แล้วเราใช้เวลาในการจัดการกับนิวรณ์หากุศโลบายหาเทคนิคหาวิธี ระงับนิวรณ์ไม่ใช่ เป็นการพิสูจน์ว่า ไม่เก่ง ภาวนาไม่เป็นเรากำลังทำงาน เรากำลังฝึกตน เป็นบุญเป็นกุศลเพราะมีความจริงใจ ในการระงับ ในการปล่อยวางนั้น เป็นบุญเป็นกุศลหมดเลย นี้วิชา ที่เกิดระหว่างการภาวนา ไม่ใช่วิชาภาวนา เป็นวิชาชีวิตทีเดียว เพราะการ ฝึกในการป้องกันจิต ไม่ให้กิเลสครอบงำเราก็นำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้เลย เมื่อจิตเศร้าหมองรู้สึกกำลังหงุดหงิดกำลังโกรธ กำลังกลัดกลุ้มกำลังหดหู่ กำลัง วิตกกังวล เราไม่ต้องจมไปเลยเพราะเรามีวิชา เรารู้จัก เทคนิค เรามีประสบการณ์อยู่แล้ว ในการ วางอารมณ์ ที่กำลัง ทรมานใจ อยู่ที่ไหนเรารู้จัก ปลูกฝังคุณงามความดี ในการภาวนาแล้วก็ปลูกฝัง สติสัมปชัญญะอาตาปิ สามข้อนี้เป็นหลักใหญ่ ความสันโดษ พอเราทำไปทำมาแล้วคุณธรรมใหม่ๆ ก็เริ่มปรากฏ เราจึงได้วิชา ในการทำให้ปัจจุบันดีขึ้น ไม่ใช่แค่ passive ยอมรับ แต่สามารถ ริเริ่ม ทำให้สิ่งที่ดีที่ไม่เคยมีมาก่อนปรากฏอยู่ในใจเราได้ เราฝึกอย่างจริงจังอย่างเข้มข้นระหว่างการภาวนาก็ได้วิชาชีวิตไปใช้ในชีวิตประจำวัน เมื่อเราเฝ้าสังเกต ความ แปรปรวนของจิตตามเหตุตามปัจจัยจะได้หลักในความ เจริญหลักในความเสื่อมของจิต เราจึง มีวิชาในการเข้าไปบำรุงเลี้ยง ทนุถนอม พัฒนา สิ่งที่ดีงามที่ยังอ่อนๆอยู่ ให้มีกำลัง ให้เจริญงอกงาม นี่เป็นวิชาที่เรากำลังเรียนอยู่ระหว่างการนั่งหลับตา แต่เป็นวิชาที่มีประโยชน์ต่อชีวิตประจำวัน อย่างยิ่ง นั้น การภาวนาแต่ละครั้งเป็นการศึกษา เป็นการฝึกตนบางทีเป็นการฝึกตนใน ส่วนที่ เราไม่สนุกและไม่อยากจะฝึก แต่ธรรมชาติ ให้อย่างไร เราก็ ถือว่าเป็นวัตถุดิบสำหรับวันนี้ อย่าให้มันดีที่สุด เท่าที่จะดีได้